อันยองมาแล้วมาแล้วกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่อีหลาน้อยอุ๋งอิงอีหลาน้อยปอมแปมและอีหลาน้อยฟ้าใสด้วยนะครับผมวันนี้เราจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องจะเอาอะไรไม่ดู ผมอยากให้เราได้ดู คลิปนี้เสียงนี้ที่ผมจะเอาให้ดูผมอยากให้พวกเราหลายๆคนพ่อพ่อแม่แม่ได้ฟังคลิปเสียงคลิปนี้แล้วเราจะได้รู้ว่าเราเชียร์ศิลปินน้องฟ้าใสแบบ สบายใจแล้วก็อุ่นใจได้เลยว่าน้องเขามีต้นทุนชีวิตต้นทุนการเป็นหมอลำจ๋าขนาดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อเพิ่นแม่เพิ่น นะครับเด้อเพิ่นมีต้นทุนนะครับเด้อมีต้นทุนในการเป็นพื้นเขาเรียกว่าอะไรเป็นต้นทุนการใส่เป็นหมอลำเอาง่ายๆนะครับเด้อผมอยากให้ดูนะครับรายการนี้ขออนุญาตรายการไมค์ทองคำของบริษัทเวิร์กพอยต์ด้วยนะครับเรื่อง ที่เอารูปภาพขึ้นมาประกอบภาพแล้วก็เอาคลิปเสียงขึ้นมาประกอบนะครับเรื่องเราไปดูกันเลยว่าน้อง ฟ้าใส มีศักยภาพมากพอแล้วเราจะได้รู้ว่าเราเชียร์ศิลปินไม่ผิด ไม่หลงทางนี่คือการเชียร์ศิลปินที่บ่หลงทางนะครับเรื่องผมเชื่อแบบนั้นนะครับเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจของผมเราไปดูกันว่าน้องฟ้าใสมีศักยภาพมากขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ไปดูกันเลย
จากใจจริงที่ลึกซึ้ง นับเป็นหนึ่งบ่แปรผัน ความใฝ่ฝันคือความหวัง เติมพลังให้เต็มร้อย แม่ปานคอยเห็นรอยยิ้มของฟ้าใสลูกสาวแม่ สายตาแลลำจ้อง สู้ด้วยใจนะลูกลา มารดาเจ้าแม่ส่งพร ลูกแม่เอ๋ย
ทีนี้คุณลูกก็จะ อวยพรคุณแม่เหมือนกันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
สักหน่อยลูกเชิญครับ
ด้วยหัวใจที่หมายมั่นความสำคัญอันยิ่งใหญ่ พ้นจากแม่บ่ลืมไหลกำลังใจให้อุ่นเอื้อมันเหลือล้นลื่นประมาณ สู่บ่ถอยนี่เทือนี้เวทีนี้ ให้ซอยสู้ เด้อแม่เด้อ
เป็นไดของ <laughs> นี่คือต้นทุนครับต้นทุนของน้องมีเยอะมากครับเด้อตอนนี้น้องยังงัดออกมาไม่หมดนะครับเด้อยังใช้ไม่หมดต้องใช้เวลาขัดเกลาอีกนานนะครับเด้อเราเป็นพ่อพ่อแม่แม่ FC มาจะเป็น FC ฐาน FC ของอีหลาน้อยองค์หญิงนะครับเด้อฝากลูกสาวคนนี้ด้วยนะครับเด้อฝากซอยเบิงแย่งฝากซอยยูซอยดันน้องด้วยนะครับผมเพื่อที่จะให้เด็กคนหนึ่งเดินตามฝันนะครับเด้อนี่คือการพลังบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ฝาก พ่อพ่อแม่แม่ FC อีหลาน้อยองค์หญิงเปิดใจรับลูกสาวคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเด้อนี่คือ new gen ของบอสโจยมนินทร์นามวงศาที่เพิ่นเห็นเม็ดเพชรเม็ดนี้แล้วก็เก็บมาไว้ในมือนะครับเด้อพร้อมที่จะรอวันเวลาที่เจียระไนนี่คือความ เขาเรียกผู้บริหารสมองเพชรของบอสโจเพิ่นเห็นมา เราก็เป็นพ่อพ่อแม่แม่ FC เราก็แค่ช่วยสนับสนุนเพื่อที่จะให้บอสเบาแรงขึ้นนะครับเด้อให้บอสเบาแรงขึ้นในการสนับสนุนเด็กคนหนึ่งนะครับเด้อเด็ก new gen ทุกคนเขามีความสามารถนะครับเด้อเราจะพยายาม ช่วยเด็กงัดศักยภาพของตัวเองออกมาเพื่อให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เห็นว่าเด็ก new gen ที่อยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั้น มีคุณภาพ คับแก้วนะครับเด้อแต่เด็กทุกคนจะไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วพร้อมที่จะรับคำแนะนำพร้อมที่จะรับคำสั่งสอนจากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับเด้อฝากดูแลฝากเด็ก new gen เหล่านี้ไว้ด้วยนะครับผมส่วนน้องฟ้าใสที่เราพูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คือน้องเข้าไปประกวดรายการ ไมค์ทองคำ ของไมค์ทองคำของบริษัทเวิร์กพอยต์นะครับเรื่องของทีมงานเวิร์กพอยต์ขออนุญาตเอาภาพเอาเสียงมาใช้ด้วยนะครับผมไม่ได้ทำให้เสียหายอะไรนะครับแล้วถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปก็ช่วยติติงได้นะครับผม แล้วน้องเขาไปประกวด ในรายการนั้นน้องใช้เพลงอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูแล้วเราไปฟังว่าน้องมีศักยภาพมากพอไหมแล้วเราไปฟัง commentator ว่า กรรมการเพิ่นคอมเมนต์น้องว่ายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองไปฟังกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเสียงมันติดลิขสิทธิ์นะครับผมทำไปแล้วผมโหลดลงไปแล้วมันติดลิขสิทธิ์จำเป็นต้องได้ดูดเสียงออกนะครับเด้อขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับขอโทษแม่แม่ พ่อพ่อทุกคนเข้าไปดูตามนี้เลยนะครับเด้อตามที่ผมลงไว้ให้นะครับเด้อบริษัทเวิร์กพอยต์นะครับเด้อรายการไมค์ทองคำนะครับเด้อวัยสามไมค์ทองคำสามวัยนะครับเด้อซีซั่นแรกนี่แหละน้องฟ้าใสกับแม่ ประมาณ1 ปีที่แล้วนะครับเด้อได้ลิงก์นี้มาก็เลยอยากเอามาให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เห็นว่าเด็กคนนึงมีความตั้งใจตามเส้นทางฝันไปประกวดตามรายการต่างๆจนได้ถึงรายการของ Workpoint นะครับเด้อขออนุญาตขอโทษหลายนะครับเด้อที่เราไม่ได้ฟังเสียงน้องนะครับเด้อผมอยากให้เข้าไปฟังมากนะครับน้องใช้เสียงเพลงเสียงนี้ออกมาแล้วสื่อสารความเป็นตัวเองแล้วก็เสียงทุก น้อง inner กับอารมณ์เพลงเราไปฟังว่า ไอ้คณะกรรมการเพิ่นติชมแบบใดกับน้องนะครับเด้อขออนุญาตขอโทษหลายๆครับผม
ในอนาคตลูกเพราะต้นทุนดีมากเสียงเพราะเสียงน่าฟังแล้วก็พลังดีแบบไม่ต้องตะเบงเลยอะ แต่ก็ยังมีเรื่องของหางเสียงนะลูกนะต้องพยายามร้องให้เสถียร มันจะมีหางเสียงที่มันยังแบบมีเจิดเจิดต่ำต่ำเพี้ยนเพี้ยนต่ำเพี้ยนสูงบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องไปฟังการฟังเพลงเยอะๆจะช่วยให้ไม่ค่อยเพี้ยนหรอก จะให้ดีขึ้นฝึกต่อไปคุณแม่คุณครูอยู่ข้างๆอยู่แล้วนะคะสู้ๆค่ะ
แม่ดีใจ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะ นอนบ้านเดียวกับครูเนี่ย เนาะ
ใช่ใช่
สงสัยตอนไหนปรึกษาได้หมดเลย ชอบพลังมากเลยลูก อายุเพิ่ง14อนาคตสดใส แน่นอนเพราะหนูชื่อฟ้าใสอยู่แล้ว ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
3ผ่านครับโค้ชนิยมครับ
โอ้โหดีใจด้วยครับ
คุณแม่ มาตรงนี้มา
ผ่านคู่เลย
พี่ปานนี่ลูกสาวเก่งมากเสียงดีจริง
ครับที่เราได้ฟังกันไปนะครับนี่คือน้ำเสียงของน้องฟ้าใสนะครับของน้องฟ้าใสนะครับได้รับคำติชมจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โน้ตอาจารย์สลาและอาจารย์สุนารีนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจฝากติดตามอีหลาน้อยฟ้าใสด้วยนะครับฝากช่วยยู่ช่วยดันเป็นลูกในหวานละหวานลูกในบ้านหวานและสวนให้อีกสักคนหนึ่งนะครับในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับเด้อแล้วผู้บริหารเขาเห็นว่าพวกเรามีความตั้งใจที่จะผลักดันนิวเจนเราก็จะทำแบบนี้แล้วผู้บริหารเขาจะยื่นมือเข้ามาเองถึงเมื่อถึงเวลาและโอกาสผมเชื่อในศักยภาพขององค์กรสาวน้อยผมเชื่อในศักยภาพและผมศรัทธาในบอสโจยมนินทร์นามวงศาขอบคุณพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านครับขอบคุณมากครับผม